สวัสดีนะครับเพื่อนๆสาย เปตองท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
แค่นั้นเลยเออพี่ก็รู้นะเนี่ยฆ่าคนใหญ่ไม่จับ
พามาชมเปตองที่สนามนครรังสิตนะครับ
ถ้าฆ่าแล้วจับเลย
อันนี้เป็นรอบแรกนัดแรกระหว่างทีมชูบางใหญ่ตีไปแล้วครับ
แต่ก็เป็นคดีอาญา
คนมือซ้าย ลุ้นลูกจอดครับถูกแน่ๆจอดไม่จอดยังไม่จอดนะ
เชื่อถ้าถ้ามาโดนจับตรงนี้ ทั้งชีวิตมัน
ตีไล่เอาแต้มว่ะเฮ้ยลูกเหลือเป็นเข่ง
แต่มันผิดนะพี่แต่มันผิด
อ่าดูนะครับก็ตีไล่เลย
มีมีพยานมีมี
<laughs> ตีลูกสุดท้าย
คนรู้เห็นมี
อ่าไม่ ไม่กล้าวิจารณ์นะ <laughs> ตีเต็ม อันนี้เป็นคู่ระหว่างทีมอิสระเปตองคู่กับทีมชูบางใหญ่นะครับ เนี่ยมือวางก็ดีเก๋าประสบการณ์ด้วย ไปแล้ว อ่า ได้ได้แล้วหนึ่งนะครับนี่เปตองเหลือจะตีลูกสุดท้ายรับสามจอดรับสี่ครับ
บอกแล้วคนอย่างมันก็ควรอยู่ในคุกนะพี่มันไม่ควรออกมาข้างนอก
มาดูนะครับ ว่าจะทำได้ไหม
มันนิสัยอย่างนั้นถ้ามันทำตัวได้ขนาดนั้นเลยโอ้ย
ปั้งโอ้ยยังไม่โชว์จอดครับถูกทุกดอกทุกเม็ดเลย
แรงกว่านั้นอีก
ครับ ชูบางใหญ่นำสิบต่อหนึ่งแล้วครับโอ้ยเข้าดีด้วยเข้าอย่างเทพเลย ลูกเกมแล้วนะครับรอบนี้ มึงก็ไม่สอนตาเนาะ เล่นยังไง อันนี้เป็น นัดนัดแรกนะครับ ใครแพ้ก็ยังไม่ตกรอบใครชนะได้ไปตัดบนใครแพ้ไปตัดล่างภาษาเปตอง ตัดล่างกับตัดบนนะยังไม่ใช่ตัดนรกนะครับ โอ้ยตีเบี้ยวว่ะ นะ โดนทีเดียวโอ้ ลูกเกมต้องตีครับโอ้โห อีกข้างตีสามเมตรถูกสามเมตรอีกข้างตีสามเมตรดินสามเมตรลุยสาม
บล็อกก็ไม่อยู่หรอก
โอ้ย อ่าอันนี้คือลูกเกมนะครับต้องตี คู่นี้จะได้ดูสั้นไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมาเขาก็นำกันอยู่ หกต่อศูนย์แล้วครับ ก็ อันนี้เป็นรอบแรกนะ ฝีมือก็อาจจะห่างๆกันหน่อยหนึ่งถ้าเจอทีมแข็งเนี่ย คนคนละเกรดกันอยู่ครับ เนี่ยลูกเกมตีผิดลูกนี้ก็เกมคือตีถูกก็น่าจะไม่รอดครับสำหรับไม้นี้หัวนี้ แท็กเอาดีกว่า ชูบางใหญ่ชนะไปก่อนครับ เนี่ยหน้านี้ฟีฟ่าหน้านี้ ควร ควรจะติดห้าร้อยรายชื่อเนี่ย พี่พลกับพี่ชาติครับทีมชูบางใหญ่ชนะไปแล้ว แล้วก็วันที่สิบสี่ ก็จะมีที่นี่วันงาน birthday เนี่ยครับ คนนี้ชาติพนัก